เปิดอาณาจักรของเจชนาธิปที่สร้างสนามฟุตบอลกว่า หนึ่งร้อย ล้านใหญ่โตสมฐานะ เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเจชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นนักฟุตบอลชาวไทยปัจจุบันเล่นให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในเจลีกดิวิชั่นหนึ่งและทีมชาติไทย เจชนาธิปเริ่มมีชื่อเสียงจากการเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่วินเฟรดเชเฟอร์ เรียกตัวเข้าไปร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบสอง ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้ตำแหน่งรองแชมป์ก่อนที่สองปีต่อมาจะพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จในรายการ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบสี่ และคว้าแชมป์อีกครั้งใน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบหก โดยได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมจากสองครั้งหลังสุด ทั้งนี้ เจชนาธิปยังเป็นกำลังสำคัญของผู้เล่นทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี คว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกม สองพันสิบสาม ที่พม่าและซีเกม สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์ รวมถึงคว้าอันดับสี่ ในการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เกาหลีใต้ ด้วยการมีรูปร่างที่เล็กแต่มีทักษะฟุตบอลที่ดี มีความคล่องแคล่วปราดเปรียว มีความเข้าใจเกมสูง เจ ชนาธิปจึงได้รับฉายาว่า เมสซี่เจ ตามชื่อของลิโอเนล เมสซี่ นักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินา และด้วยความรักในกีฬาฟุตบอลทำให้ เมสซี่เจ ทุ่มเทความตั้งใจทั้งหมดสร้าง สนามฟุตบอลชนาธิปสปอร์ตคลับ แบบครบวงจรขึ้นที่บ้านเกิดของตัวเอง เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กัน ซึ่งสนามฟุตบอลดังกล่าวนั้น เจชนาธิปว่ากันว่าลงทุนไปร่วม หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว เพราะว่าเริ่มตั้งแต่การนำเงินการลงทุนสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆอย่างมากมายเพื่อสร้างสนามบอล ที่เป็นมากกว่าสนามบอลโดยชนาธิปสปอร์ตคลับเปิดให้บริการสำหรับอะคาเดมี่หรือโรงเรียนทั่วไป ที่ต้องการมาเก็บตัวฝึกซ้อมกับทางทีมงานสนามชนาธิปสปอร์ตคลับในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ พร้อมแพ็กเกจอาหารและที่พักโดยภายในนั้นมีทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องพักนักกีฬาอีกทั้งยังมีการสร้างพิพิธภัณฑ์ชนาธิปสรงกระสินธ์ขึ้นมาด้วย ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ทำเพื่อส่วนรวมจริงๆ และในวันนี้ทีมข่าวไทยนิวส์จะพาทุกท่านมาเปิดอาณาจักรของเจชนาธิปสรงกระสินธ์ ที่สร้างสนามฟุตบอลกว่า หนึ่งร้อย ล้านจะใหญ่โตสมฐานะขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลย